เรียกผมว่าเซียน
ถูกต้องครับ
แดงอะไรแดงอะไร
วางถูกสี
เริ่มครับ สีแรก สีแดงผิดครับ
ใส่เสื้อสีฟ้า
สีฟ้า
เฮ้ย
ผิดครับ
เอาละ
แก้ว
เขียวนำโชคค่ะเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับ
เฮ้ย
ผิดครับ
เฮ้ยทำไมอ่ะ เฮ้ยทำไม
สีส้ม ผิดครับ
เฮ้ยผิดแล้วเว้ย
ส้มไม่ใช่ ชมพู่
เฮ้ย
ผิดครับ
เฮ้ยไม่ได้แล้ว
สีแดง
เฮ้ย
ผิดครับ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
อันนี้ใส่เสื้อสีเขียว
เฮ้ยขาว ออนไม่ได้อีก
สีแดงผิดครับ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วอยู่ตรงไหน
เก่งจังครับตอนแรกชอบสีฟ้า
สีฟ้าผิดครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเราลงให้
ไม่ออกสีแดง
ซับผมซับผม
เอาเหรอ
นี่เดี๋ยวผมจะบอกว่า
สีแดงไม่มี
สีแดงอยู่ตรงนี้
จริงเหรอวะ
นี่
เฮ้ย
แดง ครับ
ไปไป กลางอ่ะเดา
เฮ้ย
ผิดครับ
เสีเขียวอยู่
ไอ้นี่มันร้องดีก็งงถูกหรือผิดวะ
สีเขียวผิดครับ
เฮ้ยไม่ถูกเลยเหรอวะ จบละ
สีส้มถูกต้องครับ
โอ้ยตรงกับเสื้อเลย
สีส้ม
ตรงกับเสื้อเลย
สีส้มแบงค์พันครับ
โอ้ย
สีชมพูผิดครับ
เมื่อกี้วางสีชมพูตรงไหนนะนี่
เฮ้ย
ผิดครับ
เขียวอ่ะ
สีเขียว
ยังไม่ได้วาง
ถูกต้องครับ
ได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่20 บาท สีเหลือง ผิดครับ
เรียกผมว่าเซียน
ถูกต้องครับ
แดงอะไรแดงอะไร
แก้ว
ว้าว
จบ
ไม่ได้จบ1 2 3
สีแดงถูกต้องครับ
ได้อะไรอ่ะ
ได้40 บาท
40 บาท
วางต่อครับวางต่อครับ
เฮ้ย
เฮ้ยถูกต้องครับ
แม่
เย้20เอาอะไรดีอ่ะ
แม่เก่งเกิน
นี่
เฮ้ย
ผิดครับ
ก็จะอะไร
แม่ผิดไปแล้วนี่ดูผมของแท้ดูนี่
ผิดครับ
ของแท้ดู
เสียงดังไว้ก่อน
3
2
2ผิดครับ
เฮ้ย
สีน้ำเงิน ผิดครับ
เฮ้ย
ผิดครับ
เฮ้ย ยากแล้วนะ
ตอบพี่บอยเฮ้ย
สีน้ำเงินผิดครับ
รู้ไหมเหรอ
สีชมพูผิดครับ3 2ผิดครับ
เฮ้ยเชิญ
มาดิอันนี้แหละ
ผิดครับ
เอาแล้วอะไรอ่ะจำไม่ได้เลย
3 2ถูกต้องครับ
เอามาเลย10 บาท
เย้
เอามาเลย10 บาท
ไม่รู้อ่ะมั่วแล้วกัน
ไป
ผิดครับ
โอ้ไม่รู้อ่ะ
แม่ดูผม
ไหนไหน
เป็นไง
ผิดครับ สีชมพูถูกต้องครับ
เดี๋ยวก่อนนะอันเนี้ยเหมือนยังไม่มีใครถูกด้านนี้
ถูกต้องครับ
เอาไปสีม่วงเอาไป